ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์สมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงผลตอบรับภายหลังจากที่รัฐบาลประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความมั่นใจให้กับประชาชนในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ว่าขณะนี้มีทิศทางผลตอบรับที่ดี แล้วก็มีความมั่นใจในคุณภาพของวัคซีนมากขึ้น ส่วนกรณีการแพร่ระบาดของโรคโควิดในคลัสเตอร์เรือนจำนั้นก็มีความห่วงใย ก็ขอให้รัฐบาลเร่งเดินหน้าประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาจึงได้เชิญชวนให้ประชาชนได้ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ฉีดวัคซีนเพื่อชาติและคนใกล้ชิด แล้วก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้สำหรับประชาชนที่มีความพร้อมในการฉีดวัคซีนขณะนี้รัฐบาลก็มีมาตรการรองรับทั้งการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือจะเป็นการ walk in เข้าไปฉีดวัคซีนได้ก็คือ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ขณะที่ความพร้อมการประชุมรัฐสภาสมัยสามัญที่จะเกิดขึ้น ขณะนี้สมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ก็พร้อมอย่างดียิ่งนะคะเนื่องจากว่าสมาชิกวุฒิสภากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วมีความมั่นใจในมาตรการของรัฐสภาในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ